เรียน คณะกรรมการบริหาร CEA สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ ท่านอดีตรัฐมนตรีกอบการ นะครับอยู่กับเราวันนี้นะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับ ภาคีเครือข่าย กันเองนะครับพี่น้องพวกเราที่ทำงานเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่มาในวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องของ CEA Forum นะครับเป็นเวทีที่ CEA จัดขึ้นทุกๆปีนะครับเพื่อที่จะ มาแชร์แลกเปลี่ยนนะครับว่าเรากำลังคิดเรากำลังวางแผนเรากำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ในปี 2569 แล้ว 2570 ที่กำลังจะมาถึงแล้วเราสามารถจะทำงานร่วมกันได้ในรูปแบบใดบ้างมีข้อมูลต่างๆมาแชร์เพื่อที่เราจะได้แลกเปลี่ยนแล้วก็วางแผนร่วมกันในอนาคตนะครับ ก็ ผม ก็ได้ รับมอบให้มาวาดภาพใหญ่ ของสิ่งที่จะเกิดขึ้น ที่เราจะทำกันในปี 6070 นะครับ ทุกท่านครับก็ วันนี้เนี่ยถ้าเรามองไปข้างนอกเนี่ยประเทศไทยเนี่ยกำลังเผชิญหน้าอยู่กับสถานการณ์ท้าทายนะครับที่ไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวนะครับเรามีแรงกระแทกที่พุ่งเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยๆผมคิดว่า ก็ อย่าง4เรื่อง4ประการนะครับ อย่างเมื่อเช้านี้ก็เพิ่งมีใช่ไหมฮะว่าศาลฎีกาของสหรัฐก็เปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งไม่รู้จะมีผลกระทบต่อเรายังไงนั่นคือประการที่1เลยครับ เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ของโลกที่เปลี่ยนไป นะครับเรื่องภาษีเรื่องการค้าเรื่อง new supply chain นะครับเรื่องกติกาที่เมื่อกี้พูดถึงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนเราเดาไม่ออกเลยว่ากติกาใหม่ของโลกมันคืออะไรแน่แถมไม่พอ ยังมีสงครามเกิดขึ้นนู่นนี่นั่นนะครับมี war zone เกิดขึ้นตามที่ต่างๆกระจายไปหมดนะครับประการที่2เรื่องของ climate change เราเคยพูดถึง climate change ในระดับของภัยพิบัติที่มันจะมีผลกระทบต่ออนาคตของเรา แต่ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย climate change มันเป็นผลกระทบในชีวิตประจำวัน นั่นคือสิ่งที่เป็นแรงกระแทกที่2ที่กระทบเราอยู่ เรื่องที่3ก็คือเรื่องตัวเราเองเนี่ยเรื่องเศรษฐกิจไทยเองครับเราอยู่ในภาวะที่เศรษฐกิจนิ่งสนิทเนี่ย ผมว่า มาระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็บวกกับเรื่องของ ประเทศไทยเองอยู่ใน trap อยู่ใน middle income อยู่ใน เขาเรียกว่า อะไรติดกับของรายได้ปานกลางเนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้เราเวลาเราไม่ว่าเราจะทุ่มเททำงานหนักไปเท่าไหร่เนี่ยแต่ปรากฏว่า เขาเรียกว่าคุณภาพชีวิตหรือผลตอบแทนมันกลับไม่ได้อย่างที่เราคิดมากเท่าที่ควรนะครับ ประการที่ 4 แน่นอนทุกคนเจอกันทุกวันแน่ๆเทคโนโลยีกับ AI disruption นะครับ สิ่งเหล่านี้มาในอัตราเร่งที่เราไม่แน่ใจว่า <coughs> การพัฒนาคนและการเตรียมสังคมของเราเนี่ยจะเท่าทัน สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในโลกหรือเปล่านะครับคำถามมันจึงเกิดขึ้นว่าแล้วเราจะแก้ปัญหา 4ข้อนี้ได้ยังไง สำหรับผมคำถามเหล่านี้อาจจะยังไม่ใช่นะครับอาจจะแก้ยากด้วยซ้ำตอนนี้ถามกันเมื่อกี้นั่งคุยกันว่าเราจะ ทำอะไรกันยังไงดีวะยังก็คิดไม่ออกอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าตอบได้คำถามเป็นคำถามที่ตั้งคำถามณตอนนี้ได้ว่า รูปแบบของเศรษฐกิจแบบไหนเหรอที่พอจะแก้ไขปัญหาทั้ง 4 เรื่องนี้ได้พร้อมๆกัน แล้วทำให้เรารอดจากสถานการณ์ 4 เรื่องนี้ได้พร้อมๆกัน ผมมีคำตอบในใจว่ามันคือ Creative Economy นะครับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับ คือว่าจนถึงปัจจุบันเนี่ย ภาคการผลิตของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงน้อยมากนะครับ ถ้าเรายอมรับกับตัวเองตรงๆ ไม่ได้พูดกันว่าเป็นพูดเรื่องข่าวร้าย แต่เรายอมรับกับตัวเองตรงๆ เศรษฐกิจไทยเนี่ยเราเติบโตด้วย supply chain แบบเดิมๆนะครับ แล้วก็เติบโตกันด้วยสูตรสำเร็จที่เรา เข้าใจว่าสบีผมหายไปหนึ่งหน้า <laughs> ขออนุครับ คือว่า ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเราวังวนอยู่ในโมเดลที่เราคุ้นเคยนะครับ ทีนี้ก็คือว่าสิ่งที่เป็นวังวนที่เราทำมาอยู่ต่อเนื่องกันมาโดยตลอดก็คือว่าเราอยู่กับการเรื่องของผลิตให้ถูกนะครับ ส่งออกให้มากนะครับ แข่งขันเรื่องของต้นทุนให้ได้นะครับ ไม่กี่วันมานี้ถ้าอ่านในข่าวหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยเรายังจะเห็นอยู่เลยว่ามีคนยังพูดอยู่เลยว่าเศรษฐกิจของเราจะอยู่ได้ ก็ต่อเมื่อค่าเงินเราอ่อนนะครับ ค่าแรงอย่าแพง แสดงว่า 40 ปี 30 ปีของการพัฒนาเศรษฐกิจที่ผ่านมาเนี่ย เรายังมีคนสร้างโมเดลของ economy เรามีคนสร้างโมเดลของธุรกิจ ในแบบที่มันเป็นพรีเมียม ในแบบที่มันเป็น high margin ได้ไม่มากพอที่จะหิ้วเศรษฐกิจของทั้งประเทศนะครับ ความแข็งแรงเหล่านี้บังเอิญมันมาเกิดในสถานการณ์ที่ตอนนี้ยิ่งยากลำบากอย่างที่บอกเมื่อกี้คือว่า AI เข้ามา disrupt ทำให้กระบวนการคิดเชิงกลยุทธ์ใช่ไหมครับ กระบวนการที่เราจะคิดผลิตสินค้าต่างๆเนี่ยมันถูก disrupt ไปหมดนะครับ แทบจะทุกสิ่งแล้วก็แทบจะทุก process ของกระบวนการคิดเหล่านั้นนะครับ ทีนี้เรากลับมาที่ Creative Economy ทุกวันนี้เนี่ยถ้าหลายคนได้ยินคำว่า Creative Economy แล้วก็ เศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยบางคนก็มีภาพต่างๆที่ไม่เหมือนกัน บางคนก็นึกถึงงานคราฟต์ บางคนก็นึกถึงสินค้าเก๋ๆ บางคนก็นึกถึงงานออกแบบดีๆ งานแฟร์ หรือว่าเทศกาลนะครับที่ออกแบบแล้วก็มาอวดกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้น เป็นเหมือนสินทรัพย์ที่กระจัดกระจายอยู่นะครับ Creative Economy แล้วก็ Value Creation Economy เนี่ยจริงๆแล้วมันไปได้ไกลกว่านั้นนะครับ มันเป็นยุทธวิธี มันเป็นยุทธศาสตร์ของทางสังคมได้ และมันเป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนสินทรัพย์ที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ให้กลายเป็น capital เป็นทุนของประเทศได้ในอนาคต สำหรับผมแล้วเนี่ย Creative Economy เนี่ยครับ เป็นเหมือน OS ครับ Operating System Economic Operating System นะครับ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าระบบปฏิบัติการนะครับของเศรษฐกิจใหม่นะครับที่จะเปลี่ยนสินทรัพย์ให้กลายเป็นทุนนะครับ โดยใช้กระบวนการที่เรื่องของความใช้กระบวนการเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะครับ Genius of Culture นะกระบวนการสร้าง meaning แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทำงานร่วมกัน across business sector นะครับ Creative Economy ก็คือเศรษฐกิจที่สร้างสรรค์มูลค่านะครับจากความหมายนะครับ ก็คือ meaning จากอัตลักษณ์ <coughs> ก็คือ identity จากประสบการณ์ experience แล้วก็จากเรื่องความไว้วางใจ นะครับจนทำให้เกิดเศรษฐกิจที่มีสิ่งที่เรียกว่า margin นะครับแล้ว margin เหล่านี้ไปลดแรงกดดันในเรื่องของต้นทุน ลดความกังวลในการที่จะต้องผลิตเชิงปริมาณ ความกังวลในเรื่อง economy of scale นะครับ Creative Economy เนี่ยทำงานในจุดที่ภาษี tariff ค่าเงินเข้าไปมีอิทธิพลต่อมันได้น้อยนะครับ คุณเก็บภาษีสินค้าได้นะครับ แต่คุณเก็บภาษี ritual คุณเก็บภาษีพิธีกรรม คุณเก็บภาษี culture คุณเก็บภาษีความเชื่อ คุณเก็บภาษีวัฒนธรรมได้ยากมากนะครับ บางครั้งค่าเงินอาจจะแข็งนะครับ มีประสบแต่ว่าบางอย่างสร้างประสบการณ์ที่มากมายจนคนเนี่ยยอมที่จะจ่ายในราคาที่แพงได้นะครับ แม้กระทั่งว่า AI จะมา disrupt ทำให้งานบางอย่างของเราลดลงนะครับ แต่ AI ก็ไม่สามารถแทนที่ของรสนิยมทางปัญญา แล้วก็ความสามารถของมือมนุษย์ได้นะครับ tactility AI ไม่สามารถทดแทนได้นะครับ ถ้า ถึงตอนนี้ถ้าเราคิดว่า Creative Economy คือ one of the option คือทางรอดทางหนึ่งของประเทศเนี่ย ผมคิดว่ามี 3 อย่างที่เราอยากจะชวนทุกท่านคิด แล้วก็มี 3 อย่างที่เราต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ คืออันที่ 1 คือ เราต้องเปลี่ยน mindset ของเราจากการผลิตเชิงปริมาณ ไปสู่การสร้างสรรค์มูลค่า ยกตัวอย่างง่ายๆจาก food ไปสู่ gastronomy จากการที่เราไปปลุกปั้น จากอย่างเดียวเรื่องเกี่ยวกับ craftsmanship เราอาจจะต้องคิดถึง culture entrepreneur นะครับเราอาจจะต้องสร้างเงื่อนไขอะไรบางอย่าง เพื่อให้เกิด creative แล้วก็ให้เกิด culture investor นะครับไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ อันดับที่ 2 คือว่าเราต้องเปลี่ยน mindset ของเราว่าจากการส่งออกของเนี่ยไปสู่การส่งออกความหมายนะครับจาก design product ไปสู่เรื่อง storytelling ไปสู่เรื่อง experience นะครับ sense of care แบบคนไทยเนี่ยสามารถจะ take along ไปกับเรื่องของ wellness และ longevity technology ได้อย่างไร รวมทั้ง entertainment แล้วก็ IP ซึ่งก็เป็นเรื่องที่โลกยอมรับเราอยู่แล้ว เรื่องที่ 3 เราอาจจะต้อง decentralize นะครับจากการที่จะกระจุกตัวในเมืองนะครับไปสู่เมืองเล็กๆ ที่มีความลึกซึ้ง เปลี่ยนจาก efficiency ของเมืองใหญ่ ไปสู่การหา meaning ในเมืองรอง ไปสู่การค้นหา talent ที่อยู่ในเมืองรอง เพื่อให้คนเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นมามีกำลังขึ้นมาปรากฏตัวตนขึ้นมา แล้วลุกขึ้นมาพัฒนาสังคมของเขานะครับ แล้วถึงตรงนี้ Creative Economy จะเกิดขึ้นได้จริง มันเป็นหน้าที่ของใครนะครับผมคิดว่ามันคงไม่ใช่หน้าที่ของศิลปิน นักออกแบบ ผู้ประกอบการนักลงทุนที่จะต้องเสี่ยงโดยลำพังนะครับ มันไม่น่าจะใช่บทบาทของการทำ business matching บทบาทของการทำออกไปเจอตลาด โดยที่ทั้ง business matching และตลาดดำเนินการแล้วก็จัดการกันเองนะครับ บทบาทสำคัญอันนี้ผมคิดว่า CEA เราอยู่ตรงนี้นะครับ CEA เป็นบทบาทสำคัญของ CEA นะครับหน่วยงานนี้ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะออกแบบหรือผลิตงานสร้างสรรค์หรือจัดกิจกรรมสร้างสรรค์นะครับ เราเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่สร้างต้นแบบ สร้างระบบนิเวศ สร้าง Ecosystem สร้าง Infrastructure ทางนโยบาย แล้วก็ทำให้ Creative Economy เนี่ยมันเติบโตได้จริงนะครับ บทบาทสำคัญของ CEA Creative Economy Agency เนี่ยคือการร่วมมือกับทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ ร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะครับ ร่วมมือกับภาคเอกชนนะครับ กลุ่มวิชาชีพสร้างสรรค์ ในการที่จะทำ national campaign ในการที่ทำ set of policy อะไรบางอย่าง เพื่อจะลดความเสี่ยงเชิงระบบนะให้กับธุรกิจสร้างสรรค์ แล้วก็ให้กับ talent ต่างๆ ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับแม้ว่าเรื่องการลดความเสี่ยงจะเป็นเรื่องที่ยาก แต่ผมว่าการบริหารจัดการการทำงานร่วมกัน เพื่อที่จะทำให้ความเสี่ยงมันอยู่ในระดับที่เราบริหารจัดการได้ แค่นั้นก็เพียงพอสำหรับการเติบโตแล้วนะครับ ความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยมันมีตัวอย่างอะไรบ้างนะครับ คือว่าเช่นการลดความเสี่ยงที่เราจะทำให้เราเห็นตลาดในอนาคต การทำ demand driven research ให้ creative industry เนี่ยเห็น landscape ของลูกค้าในอนาคตได้ชัดเจนมากขึ้น การลดความเสี่ยงจากต้นทุนการเข้าถึงความรู้ ต้นทุนการเข้าถึง Data นะครับ แล้วก็ต้นทุนที่ทำให้เราเนี่ยเท่าทันโลก การลดความเสี่ยงโดยการมี talent มีชุมชนของ talent ที่เก่ง และมีจำนวนมากพอที่อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ พร้อมจะเรียกใช้งาน แล้วก็ขยายธุรกิจแล้วก็เติบโต รวมทั้งลดความเสี่ยงในการเข้าถึงแหล่งทุนที่มีคุณภาพ ผมอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ครับเมื่อความเสี่ยงมันลดลงเนี่ยผมเชื่อว่า Creative Business แล้วก็ Creative Industry เนี่ยเขาจะกล้าคิดและกล้าลงทุนในระยะยาว และในที่สุดจะมีนักลงทุนมี Angel เข้ามาลงทุนในมูลค่ามากขึ้น แล้วก็ช่วยร่วมทำให้ Creative Economy เติบโต นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับผมอยากจะชวนให้ทุกคนเห็นมองภาพว่า Creative Economy Agency เนี่ย จึงเป็นเหมือนแบบ Space ก็ได้ เป็น Virtual Space ก็ได้ เป็น Operating System ก็ได้นะครับที่ Creative Talent Creative Business Creative Industry แล้วก็ Creative City เนี่ยจะมาร่วมกันอัปเดตวิธีคิด แล้วก็ recalibrate ทักษะนะครับ อัปเดตวิธีการทำงานเหมือนเราอัปเดต OS System ของ iPhone เรานี่แหละนะครับ แล้วกลับออกไปออกแบบธุรกิจนะครับ ออกแบบอุตสาหกรรม ออกแบบกระบวนการทำงาน ออกแบบเมือง แล้วก็สร้างสรรค์อนาคตด้วยตัวของตัวเองนะครับ ผมเชื่อมั่นนะครับว่า เมื่อเรามี OS ที่ดีพร้อมแล้วเนี่ยความคิดสร้างสรรค์เนี่ยจะไม่หยุดนิ่ง แล้วก็จะกระจายออกไปทำให้เราสามารถสร้างสรรค์มูลค่าเศรษฐกิจใหม่ให้กับประเทศได้นะครับ ในภาพรวมเนี่ยผมอยากจะขอจบของผมไว้ตรงนี้นะครับต่อจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวทางผู้บริหารของทาง CEA เนี่ยก็จะมาแชร์กับทุกท่านว่าในปี 69 70 เนี่ยเรามี OS อะไรใหม่ ที่จะชวนทุกคนมาช่วยกันอัปเดตนะครับและขณะเดียวกันก็มีวิทยากรที่จะมาช่วยขยายความสิ่งที่เราได้พูดในวันนี้ต่อไปอีกด้วยนะครับแล้วก็ในนามของที่ CEA นะครับผมขอบคุณวิทยากรที่จะมาช่วยมาร่วมแชร์กับเราบนเวทีแห่งนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วม แลกเปลี่ยนนะครับทำคิดถึงโปรเจกต์ที่เราจะ collaboration ร่วมกันในอนาคตนะครับ ขอบคุณครับ